สวัสดี คนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่
We will all share in this bounty.
NilNeko Channel นะฮะ
Hold out as long as you can.
วันนี้อยู่กับผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ มันเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะเป็นการแชร์ build Sevagoth Prime นะฮะ ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะ เริ่มกันที่ระบบ Helminth นะฮะ นินได้มีการ subsume เอา Knowledge นะฮะ มาใส่แทนสกิลสี่ของ Sevagoth นะผม เพื่อเพิ่ม viral เข้าอาวุธนะฮะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง Energy เนาะ ต่อมาเป็นส่วนของ Archon Shard นะผม นินใส่อา Tau Force สีแดง สี่ ก้อนนะผม Ability Strength สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็สีเหลือง หนึ่ง ก้อนนะผมเป็น Casting Speed นะ ต่อมาเป็นส่วน build ของ Sevagoth Prime นะผม Beast Reptile นะผม หลังจากเรา cast spell หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Energy จะไปเปลี่ยนเป็น Overshield นะฮะ Prime Sure Footed กันล้มนะครับผม By Length Ability Strength ลบ Efficiency นะฮะ Fitting Efficiency เพิ่ม Efficiency ลบ Duration นะครับ แล้วก็ใส่ Augment Mod สองใบนะฮะ ใบนี้ Enemy ที่ติดสกิลหนึ่งของ Sevagoth นะครับผมจะติดอ่า Death Harvest นะผม แล้วก็ Crit Chance อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ไอเงาของ Sevagoth จะออกมาประมาณ สาม ตัวนะฮะ ใบนี้ตัวที่ติดสกิลสองของ Sevagoth นะผม หลังจากอ่าติดสกิลสองแล้วตายนะฮะ มันจะอ่ากระจายเอฟเฟกต์นะผม Death Harvest จากสกิลหนึ่งนะฮะ พร้อมกับอ่าสกิลสองด้วยนะ ออกไป สิบห้า เมตรนะผม Hooker Message เพิ่ม Ability Duration Stretch เพิ่มระยะ Prime Continuity เพิ่ม Duration Prime Flow เพิ่ม Max Energy นะฮะ Mo Augment นะผม หลังจากเราฆ่าได้บวก Strength ศูนย์จุดสองสี่ นะผม stack ได้มากสุด สองร้อยห้าสิบ นะฮะ Arcane Energize เพิ่ม Energy ต่อมาเป็น mod Shadow ของ Sevagoth นะผม อ่ะ นินไม่ได้ฟอร์มาไปเลยนะ ใส่ไปเฉพาะอ่าพวกเลือดกับเกราะอะไรพวกนี้นะผม จะบิวจัดเต็มมากกว่านี้ก็ได้นะผม แต่นินรู้สึกว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วก็อีกอย่างมันเปลืองฟอร์มาเนาะ หลักๆที่ไม่ได้บิว Shadow เยอะเพราะว่าเอามาใช้แค่ตอนตายเท่านั้นนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมเอามาเล่นกับอ่า Sevagoth ก็จะเป็นอ่า Dead Q นะผมใส่เป็นอ่า Energy Generator นะฮะ เพื่อ drop อ่า Energy ออกให้นะฮะ ส่วนบิวก็ตามสบายแล้วผม ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดประมาณไหนเนาะหรือว่าจะก๊อปบิวนี้ไปก็ได้นะ ส่วนบิวของ Epitaph Prime นะฮะ ขอเก็บไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวลงคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ด้านบนให้นะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเล่น Sevagoth ใน build นี้นะผมก็จะเป็นการกด skill buff นะฮะก็เป็น Knowledge นะครับผมแล้วก็ Gloom เนาะ Knowledge จะเพิ่มอ่า viral เข้าอาวุธเรานะผมแล้วก็จะได้เก็บ Energy มากขึ้นด้วยเนาะ ส่วน Gloom ไอตัวที่อยู่ใน Gloom ทั้งหมดนะฮะก็จะอ่า slow นะผมตาม strength ของเรานะฮะ แล้วก็เวลาเรายิงแล้วเราจะได้เลือดด้วยนะครับผมก็คือเป็นดูดเลือดนั่นเอง ต่อมาเราจะกดเป็น skill สองครับผมเจอหน้าใครก็กด skill สองเคลือบไว้ก่อนเลยนะฮะตัวที่ติด skill สองจะโดน damage over time นะผม อ่าทีนี้ก็กดเป็น skill หนึ่งครับผม ตัวที่ติด skill สองอยู่มันก็จะเกิดระเบิดนะผมแล้วก็ปล่อยผีออกมานะฮะ แล้วก็ตัวไหนที่ติด skill หนึ่งนะผมเราก็จะอ่าทำ damage เป็นคีเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ อย่างตอนนี้เป็นอ่าส้มเหลืองเนาะติด skill หนึ่งเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นเป็นสีแดงอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งครับผมตัวที่ไม่ตายก็จะอ่ากระจายแล้วก็จะติดไอของ skill สองไปด้วยนะฮะ แล้วก็สอง หนึ่ง สอง หนึ่งไปเรื่อยๆครับผม ต่อมาจะเป็นการ test Sevagoth กับมอนประเภทต่างๆนะฮะ
Additional life support has arrived. The raid is off to a successful start. When you need it, extraction is ready.
We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้วันนี้ขอตัวหนีไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a nice day ทุกคนไป